คุณคุณปนัดดาได้ถอนมั่งหรือยังเนาะเดือนนี้ได้ถอนไหมหรือถอน เอ ไอ ค่ะจะไปดันเฮาย่ามใดเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ทักทายให้กำลังใจไม่ค่อยได้เจอกันเลยคุณค่ะคุณเจโบ คุณปนัดดา อ่าเพื่อนว่าไม่ค่อยได้เจอคุณเจโบนะคะพี่น้องเนาะ เยนิดก็ไม่ค่อยเห็นภาพนิ่งค่ะเยนิดก็พยายามลงทุกชั่วโมงละก็เพื่อว่าจะให้มันขยับขึ้นเร็วๆนิดนึงเนาะพี่น้องแต่เป็นพี่น้องทักทายกันได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมลงคลิปเด้อ เป็นเป็นคือสี ฝนลิ่นๆค่ะพี่น้องเสาเน็ตเน็ตเป็นยังไงเนาะพี่น้องเน็ตเป็นจังไดแน่จ้ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง คุณเจโบก็สวัสดีคุณปนัดดาจ้า ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ้าคุณปนัดดาเป็นชุดชุดกาวซื่อๆสองตัวนะพี่น้องเนาะน้องเจนเนาะก็ก็เลยมาทำงานบ้านข้างล่างตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะคะงานของเจนิดก็ยังทำงานอยู่นะคะพี่น้องเนาะเนาะ ไม่ค่อยเต็มที่บางทีคลิปยาวอ่ะ น่าจะได้สักสองคลิปก็ยังดีนะพี่น้องบางทีกะเพราะว่าเจนิดทำงานในห้องสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่แรกก็เห็นหมูคนไหนตะวันนะพี่น้อง ก็เลยอืมทำไมเราไม่ได้วะก็มาดูเมื่อเช้าเพิ่งมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็จะไปเคลียร์งานต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ แต่อยู่พี่น้องเพราะว่าคุณหมอมาท่านไหนเขา จะทำงานอยู่นี่แหละกะ รอรับคิวอย่างเดียวช่วงนี้ก็ทำงานบ้านงานอะไรเสร็จแล้วเยนนี่เห็นคอมเมนต์เยอะเยอะเลยเพราะว่า ผู้ติดตามก็ก็เยอะกว่าของเยนิดเยอะเยอะเลยค่ะพี่น้องของเยนิดเพิ่งเพิ่งจะเป็นน้อง ก็จิ้มพี่จิ้มถือ สวัสดีค่ะวันหนึ่งค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คนก็ทำงานกันหมดเนาะพี่น้องเนาะผ่านการพ้นบอกขอบคุณมากมายนะถือกลับกลายเป็นว่าเราผ่านทุกอย่างพี่น้อง เนาะพี่น้องตอนแรกว่าท่านได้ผ่านยังมีมีโบนัสอย่างเดียวค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน่าจะทำงานเนาะเยนิดก็ได้กับเขาอยู่เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะคุณปนัดดาสวัสดีคุณทองคำค่ะ ค่ะคุณปนัดดาสวัสดีคุณคุณทองขามาส่งกำลังใจค่ะคุณปนัดดาคุณปนัดดาสวัสดีคุณเป่งค่ะคุณจิตาทักทายทุกท่านนะคะคุณได้รับเชิญได้รับเชิญไวๆเนาะจากพี่น้องนี่ไงนอนพักจ้าเลาะหนาฟีดที่สามนาฬิกาไปหยอดกดยางจ้าหนาวแต่ก็ไม่หนาวเนาะ ฝนกะเมื่อวันก่อนนี่ยังตกอยู่แต่ว่ากะบ่เห็นตกแล้วนะอากาศก็เริ่มเย็นแน่นอนเนาะยายนิดก็ได้กับเขาอยู่เนาะกะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะคุณปนัดดาสวัสดีคุณทองคำค่ะ ค่ะคุณปนัดดาสวัสดีคุณคุณทองค่ะคุณทองคำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยจ้ะพี่น้องอยู่พี่น้องเพราะว่าคุณหมอมาท่านไหนเขา ก็ทำงานอยู่นี่แหละก็ รอรับคิวอย่างเดียวช่วงนี้ก็ทำงานบ้านงานอะไรเสร็จแล้วเริ่มทำใหม่ค่ะเริ่มทำใหม่รอบที่สองแล้วก็จะ มองไปทุ่งไหนก็จะมีเป็นน้ำแล้วก็เป็นหญ้าเนาะพี่น้องเขาเขาถือว่ามีแล้วจ้ะพี่น้อง มีเครื่องมือใหม่เข้ามาแล้วเนาะทุกคนเนาะยินดีกับทุกคนที่ได้เครื่องมือใหม่นะคะพี่น้องเนาะ ยายนิดก็ได้กับเขาด้วยเนาะยินดีเหมือนกันไปมาให้นะคะจากขอบคุณหลายๆคุณจิตาเนาะมาแวะทักทายเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องเมื่อกี้คุณอ่า ทักทายได้นะคะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะ อันนี้เริ่มมีแดดออกมานี่ค่ะคุณทองคำสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยจ้ะพี่น้องรายเดือนเนาะพี่น้องค่ะสัญญาณบ่ค่อยดีค่ะ อ่าเวลาไหลก็เป็นตะกุกตะกักตะกุกตะกักพี่น้องเป็นทีเน็ตเนาะพี่น้อง คุณปนะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะค่ะนิยาขิมมาแก้วค่ะ มา ไลฟ์ยืนยันขยับมากอ่ะเพราะว่าของยายนิดอ่ะ คลิปไม่ปังเนาะอ่าไม่เหมือนของคุณปนัดดาเพราะว่าของคุณปนัดดาก็จะมีคลิปปังมั่งอะไรมั่งเนาะ ดาทุกๆคนยายนิดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเด้อจ้าพี่น้องเอ่ยผิดเอ่ยถือขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องค่ะยายนิดขอตัวลงทำงานก่อนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวยายนิดพ่อบ้านเพิ่นจะมาหลับอารถมาหลับแล้วก็จะจะได้ไม่ต้องไปแวะซื้ออะไรที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะเราซื้อผักซื้อปลาทูสิบสี่นาทีแล้วพี่น้องสามสิบห้านาทีแล้ว อีกประมาณห้านาทีเนาะ มายืนยันตัวตนขอตัวจากแม่นิดคุณสุปันเป็นยังไงบ้างคะคุณสุปันเราไม่เห็นกันนานแล้วเนาะคุณสุปันขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามาแวะทักทายเนาะกันหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายนิดกั้นให้ งานยายนิดก็ยังเตรียมไม่เสร็จหรอกพี่น้องกันมื้อเช้าหนาวแต่ก็ไม่หนาวเนาะ ฝนกะเมื่อวันก่อนนี่ยังตกอยู่แต่ว่ากับพอเห็นตกแล้วนะอากาศก็เริ่มเย็นเนี่ยนะ ยายนิดไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่า
สวัสดีครับส่งงาน
อันนี้
คุณ
เป็นเป็นรีรีแล้วก็จะไปเคลียร์งานต่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณคุณอะไรนะ คุณจงจิตสวัสดีค่ะ เตรียมใส่ตู้เย็นทำกับข้าวกินกันเลยเนาะ ก็เลยไปซื้อมาหลายอย่างเลยเมื่อเช้าพี่น้อง ตัวตนบ้างหรือเปล่าเนาะ อ่าทักทายกันได้นะช้าโปรไฟล์ใครเนาะสอง อ่ารูปคู่ ทักทายให้กำลังใจลงคลิปกัน ของยายนิดก็ใช้ตั้งเวลาเอาเนาะช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆเนาะจะตั้งตั้งตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงไปถึงหาโมงแรงค่ะจ้าพักผ่อนนะคะ คุณน้องเจนขอบคุณหลายๆเด้อมาแวะรอบนี้เป็นรอบที่สามด้วยน้องเจนมาหาคุณยายนิดเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณเวลาลงคลิปกัน ของยายนิดก็ใช้ตั้งเวลาเอาเนาะช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนๆเนาะจะตั้งตั้งตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงไปถึงหาโมงแรงค่ะพี่น้องเนาะอัน เฮ็ดงานเนาะจ้ะสวัสดีคุณเจโบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจโบ ไม่เห็นกันนานเลยเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีสิบสี่นาทีแล้วพี่น้องสามสิบห้านาทีแล้ว อีกประมาณห้านาทีเนาะ มายืนยันตัวตนเนาะกำลังศึกษาอยู่ อ่าสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะมีสิทธิ์รักสวัสดีแวะมาทักทายครับจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าทุกคนมีสิทธิ์รักนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณปนัดดาสวัสดีค่ะ มาเพิ่งคือหยังไปถ่ายคลิปถ่ายหยังซื่อๆล่ะพี่น้อง จนเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดหยังเนาะว่าซั่น อันบ่เห็นเฮ็ดหยังนำเพิ่นว่าซั่น ก็จักสิเฮ็ดยามใดเนาะพี่คุณเจโบ ไม่ค่อยเห็นนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างเฮาบ่เห็นกันพี่น้องค่ะคุณไม่รู้คุณยายไอเพิ่นส่งไปทางใดพี่น้องก็บ่ค่อยเห็นหน้าฟีดเนาะจ้ะเพื่อนๆก็เปิดได้นะคะ คุณปนัดดาเนาะ ก็ไม่มีคลิปลงเนาะ ไม่รู้จะลงอะไรลงเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่แต่ที่ร้านเนาะคุณปนัดดาเพราะว่ามือกับเขาด้วยพี่น้อง <laughs> ดีใจอยู่จ้าคุณน้องน้องเจนยายนิดก็ได้รับเครื่องมือใหม่กับเขาอยู่เนาะจ้า ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเมื่อวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเจนมาสวัสดีเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ มาหน้าน่าจะเลาะหน้าฟีดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลาะหน้าฟีดมากส่วนมากเพิ่นแล้วงานเพิ่นแล้วเพิ่นขึ้นเพิ่นก็จะมาเลาะหน้าฟีดค่ะหลายๆน่าจะน้องเจนเนาะอ่ารู้สึกว่าน้องเจนเนี่ยเฮ็ดงานแบบว่าสุดๆเลยพี่น้องอ่ากลางคืนก็ไปหยอดกดอ่ากรีดยางหยอดกดแล้วก็อืม มาอยู่นี่บ่ค่อยแดดแต่ว่าที่อื่นแดดหรือเปล่าเนาะทุกคน อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องอย่าลืมส่งงานเด้อภาพนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ้าพี่น้อง อย่าลืมลงคลิปเด้อ บางคนก็เฮ็ดงานเฮ็ดการกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่ค่อยไปกันได้จ้าโอ้ยเน็ตคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง เน็ตคือบ่ค่อยดี หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะอายุนี่บ่ค่อยแดดแต่ว่าที่อื่นแดดหรือเปล่าเนาะทุกคน อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมส่งงานเด้อภาพนี้ขอตัวจ้าแม่นิดคุณสุปันเป็นยังไงบ้างคะคุณสุปันเอาไม่เห็นกันนานแล้วเนาะคุณสุปันขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามาแวะทักทายน้องคือยังไปถ่ายคลิปถ่ายหยังซื่อๆล่ะพี่น้องจนเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดหยังเนาะว่าซั่น อันบ่เห็นเฮ็ดหยังนำเพิ่นว่าซั่น ก็จักสิเฮ็ดยามใดเนาะพี่หยับมากอ่ะเพราะว่าของยายนิดอ่า คลิปไม่ปังเนาะอ่าไม่เหมือนของคุณปนัดดาเพราะว่าของคุณปนัดดาก็จะมีคลิปปังมั่งอะไรมั่งเนาะ สวัสดีค่ะ ปักหมุดจากข้าวกันพี่